โอเคครับ สวัสดีครับผมก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาเสนอทริคนะครับในการใช้ เจ้านี่นะครับ Brushes หรือที่เราเรียกว่าแส้นะครับ ตอนเด็กๆผมเคยสงสัยว่าเวลาเราฟังเพลงแจ๊สหรือว่าเพลงแจ๊สอะไรแล้วกันนะฮะผมเคยสงสัยว่าเวลาเขามีเสียง เขาทำยังไงกันนะครับ แล้วผมก็เห็นอยู่ไกลๆว่าเขา ทำท่านี้นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเขาทำยังไงกัน แล้วก็พยายามศึกษาว่าเอ๊ะทำยังไงศึกษาด้วยตัวเองหรือถามผู้รู้นะครับ จนตอนนี้ก็พอรู้ขึ้นมาบ้างนะครับ ก็เอามาแบ่งปันเผื่อคนที่กำลังสงสัยอยู่เหมือนกันนะครับ จะได้ รู้ด้วยความรวดเร็วนะครับ โอเค อันดับแรกก่อนที่เราจะมาเรียนรู้เรื่องจังหวะ เรามาดูก่อนว่าแส้เนี่ยทำหน้าที่ต่างจากไม้กลองยังไง ทำได้กี่เสียงยังไงบ้างคร่าวๆนะครับ ลองมาดูใกล้ๆนะครับ เสียงแรกที่แส้ทำได้นะครับ คือเสียงจากปลายของแส้นะครับ เป็นเสียงที่เบาที่สุดนะครับ ลองฟังดูนะครับ เสียงที่2คือเสียงส่วนนี้นะฮะเข้ามาอีกหน่อยหนึ่งครับ เสียงจะให้ attack ให้พลังเพิ่มให้มวลเพิ่มขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งนะครับ เสียงที่3ใช้หมดนี่เลยนะครับ ให้ความแข็งแรงมากๆนะครับ และสั้นด้วย และเสียงที่4คือเสียงที่เป็นเอกลักษณ์ของการใช้แส้นะครับ ก็คือ นะครับ หรือ แบบนี้นี่เองนะครับ โอเค ในตอนแรกนี้นะครับ ผมจะขอสอนเกี่ยวกับการใช้แส้ในการตีจังหวะสวิงนะครับ พื้นฐานที่สุดนะครับ ว่าเขาตีกันยังไงนะครับ เป็นแบบนี้ครับ one two one two three go โอเคครับ โอเค แล้วเรามาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างครับ อันดับแรกเรามาดูก่อน ข้างซ้ายเนี่ยเราสามารถ วน ได้ลักษณะนี้ ตามเข็มนาฬิกาหรือ ทวนเข็มนาฬิกาก็ได้นะครับ มือกลองหลายๆท่านใช้ไม่เหมือนกันนะครับ บางคน ก็ตามเข็ม บางคนก็ทวนเข็มแล้วแต่นะครับ แต่ส่วนตัวของผมชอบแบบ ตามเข็มนาฬิกานะครับ หรือจะเป็นแบบนี้ก็ได้ มีหลายแบบนะครับ โอเคแต่วันนี้เราจะมาสาธิตแบบนี้นะครับแบบที่ผมใช้เป็นประจำดีกว่านะครับ โอเคเราลองดูว่าเราจะทำเป็นจังหวะswingได้ยังไงนะครับเราจะนับ1 2 3 4การวน2กับ4ของมือซ้ายจะอยู่ตรงนี้นะครับ1 2 3 4นะครับลองดูนะครับ1กับ3จะอยู่ตรงนี้1 2พร้อมป่ะ1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4ของมือขวา1จะอยู่ตรงนี้2 3 4แต่มือขวาจะเล่นเหมือน ride cymbal ของเพลงแจ๊สนะครับก็คือ1 2อ่ะ3 4อ่ะ1 2อ่ะ3 4อ่ะ1ทีนี้ตัวที่2กับ4เราจะ accent เข้าไปโดยใช้ส่วนนี้นะฮะเหมือนที่ผมบอกเมื่อกี้ ตอนแรกเราจะใช้ตรงปลายแต่ตอนที่ accent เราใช้ตรงส่วนนี้นะครับ1 2อ่ะ3 4อ่ะ1 2อ่ะ3 4อ่ะ1เห็นไหมครับจะเบาหนักเบาเบาหนักเบาเบาเบาหนักเบาเบา1 2อ่ะ3 4อ่ะ1พอมารวมกันก็จะเป็น1 2อ่ะ3 4อ่ะ1ตอน2กับ4จะไขว้กันพอดีครับ1 2 3 4 1 2 3 4 1ดูนะครับ1เริ่มตรงนี้2 3 4 1 2อ่ะ3 4อ่ะ1 2อ่ะ3 4อ่ะ1 2อ่ะ3 4อ่ะ1หรือบางคนจะไปเล่นเป็นแบบนี้ครับ1 2อ่ะ3 4อ่ะ1 2อ่ะ3 4อ่ะ1ทีนี้เราก็เล่น hi-hat 2กับ4พื้นฐานปกตินะครับ1 2อ่ะ3 4อ่ะ1 2อ่ะ3 4อ่ะ1 2อ่ะ3 4อ่ะ1ค่อยๆเพิ่มความเร็วขึ้นหรือจะมีกระเดื่อง โอเคนะครับทีนี้เราก็ได้พื้นฐานของการเล่นแส้ในจังหวะswingพื้นฐานเรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวตอนต่อไปผมจะมาขยายความเพิ่มจากนี้นะครับก็รอติดตามชมด้วยนะครับและอย่าลืม กดติดตามเพจผมได้นะครับ Phantawat Nawig นะครับ Phantawat Nawig เพจนะครับครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ